คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม ถ้าเขาไม่ทะเลาะกันเราไม่รู้ สถานการณ์โจรปล้นโจรยังคงดำเนินต่อไป มันพันกันอย่างไม่น่าเชื่อ จากกับระเบิดเขมรวนไปวนมามีอาวุธเขมรทะลักเข้าไทยเอาไว้สู้กับทหารไทยสมัยเผาบ้านเผาเมืองกทมตกอยู่ในกองเพลิง ถ้าเขาไม่แฉกันเองเราก็ไม่รู้ครับ ต้นตอแฉคืออาคมซิดนี่ย์ ชื่อจริงคือองอาจ ธนกมลนันท์หนีคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองปัจจุบันอยู่ที่ออสเตรเลียเคยถูกคสช.เรียกรายงานตัวเพราะอยู่ในกลุ่มเคลื่อนไหวล้มล้างสถาบัน อยู่ในคำสั่งเรียกรายงานตัวชุดเดียวกับจักรภพเพ็ญแข ชูพงษ์ถี่ถ้วนใจอึ้งภากรจันยายิ้มประเสริฐเอกภพเหลือราหรือตั้งอาชีวะ สถานะปัจจุบันหนีคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองทั้งนั้นยกเว้นจักรภพอัยการสั่งยกฟ้องไปแล้วแต่ยังต้องขึ้นศาลคดีร่วมกันมีอาวุธเครื่องกระสุนปืนและวัตถุระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย เป็นอ้างยี่ และอีกไม่กี่วันจะเป็นโฆษกรัฐบาล อาคมซิดนีย์โพสต์เรื่องลับเจ็ดวันที่กัมพูชาไปแล้วสี่ตอน มีประเด็นที่ถูกพูดถึงกันมากในโซเชียลขณะนี้คือเรื่องเสื้อแดงได้อาวุธจากเขมร วันแรกที่กัมพูชาการไปครั้งนั้นผมได้บอกว่าจะไปกันเงียบๆจะมีแฟนคลับจากอเมริกาที่เป็นเพื่อนวูดไซด์กับคุณหมอจากราชบุรีและแฟนคลับจากเมืองไทยสองคนผัวเมีย แต่พอได้เวลาผมต้องตกใจพอสมควรที่ต้องเจอกับบุคคลมากหน้าหลายตาที่ผมไม่รู้จักตลอดจนชายชุดดำที่ผมได้กล่าวถึงข้างต้นและแม้แต่มือปืนที่ยิงนายสนธิลิ้มทองกุลก็เชิญมาปรากฏตัวในคืนวันนั้นทำให้ข้อสงสัยที่ผมใคร่อยากรู้จึงไม่มีโอกาสได้ถามอีกทั้งบรรยากาศก็ไม่เอื้ออำนวยมีการถ่ายรูปและวิดีโอกันอย่างเดียงสาผมจำเป็นต้องอดทนรอให้ทุกคนกลับถิ่นฐานเพื่อผมจะได้มีโอกาสคุยกับตามลำพัง ดังที่กล่าวไว้ในบทความที่แล้วว่าการไปหาสิ่งที่เหนือความคาดหมายของผมคือเปิดตัวชายชุดดำและมือปืนยิงนายสนธิลิ้มทองกุลในค่ำคืนนั้น ทำให้เป็นที่สนใจของผู้คนที่ร่วมอยู่ในงานเลี้ยงสิบกว่าคนที่ต่างก็พากันสอบถามด้วยความอยากรู้ที่มาของชายชุดดำ ก็นับว่าเป็นของแถมที่มีประโยชน์อย่างยิ่ง ส่วนผมไม่ได้รีบร้อนผมรอจนเป็นคนสุดท้ายจึงได้พูดคุยกับชายชุดดำอย่างใกล้ชิดกับคำถามแรก หนึ่ง เป็นทหารบกเรือหรืออากาศ ปรากฏว่าผิดหมดเขาเป็นสามัญชนที่อาสามาร่วมต่อสู้โดยไม่ได้เป็นทหารสังกัดเหล่าทัพใด สอง เมื่อไม่ได้เป็นทหารแล้ว เอาอาวุธมาจากไหน คำตอบก็คือเวทีคนเสื้อแดง เป็นคำตอบที่ทำให้ผมรู้สึกเหนือความคาดหมายมากยิ่งขึ้น สาม ผมต้องถามย้ำ เวทีคนเสื้อแดง แล้วเสื้อแดงทำไมจึงมีอาวุธสงครามให้ใช้ คำตอบ สมเด็จฮุนเซนให้มาเพื่อการต่อสู้จำนวนสองตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งจักรภพก็ยืนยันในข้อเท็จจริง ทำให้เชื่อสนิทใจจากที่เคยได้ยินมาบ้าง สี่ ต่อคำถามที่ว่า อาวุธมากมายขนาดนี้น่าจะเพียงพอสำหรับการต่อสู้แบบกองโจรหรือโจมตีแล้วพลางตัวเข้ากับมวลชน สร้างความระส่ำให้กับเจ้าหน้าที่ คำตอบคือไม่สามารถทำได้อย่างต่อเนื่อง เพราะแค่กระสุนหมดจะเบิกกระสุนรอบใหม่ ยังต้องจ่ายตังค์ เลยถอดใจทิ้งอาวุธและหนีมาอยู่กัมพูชา ห้า ก็ไหนบอกว่าเป็นอาวุธที่ฮุนเซนให้มาเพื่อช่วยการต่อสู้ เหตุใดจึงต้องซื้อ คำตอบคือ ใช่ ฮุนเซนให้มาเพื่อการต่อสู้จริง แต่คนเสื้อแดงเอาไปขายเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง ไม่ได้เก็บไว้สำหรับต่อสู้ ผมหวังว่าพี่น้องเสื้อแดงที่ได้อ่านบทความนี้ คงจะกระจ่างถึงสาเหตุแห่งความพ่ายแพ้ กว่าผมจะได้คุยกับมือปืนที่ยิงสนธิซึ่งเป็นทหารบก ผมตั้งข้อสงสัยว่าเหตุใดยิงกระสุนเข้าใส่จนรถพรุนทั้งคัน ทำไมโดนสนธิแค่ถากๆนัดเดียว คำตอบคือ ผมนั่งอยู่ท้ายรถกระบะ เมื่อเข้าระยะหวังผลก็ลุกขึ้นยิง วิถีกระสุนจึงลงต่ำ ส่วนใหญ่ลงพื้นรถมากกว่า ซึ่งผมก็ยังคาใจและมีคำถามที่อยากจะถามต่อ ก็พอดีเพื่อนๆร่วมงานต่างก็เริ่มขยับจะกลับโรงแรมที่พัก เพราะเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทาง ผมเลยไม่ได้มีโอกาสได้สอบถามมากกว่านี้ มีเรื่องล้มล้างสถาบันด้วย โพสต์ของอาคมซิดนีย์ในตอนที่สามระบุว่า อย่างไรก็ตามโอกาสก็มาถึง ชวนผมไปกินกาแฟ เราก็เลยได้สนทนากัน ผมไม่ปล่อยโอกาสให้หลุดมือ ผมได้สอบถามว่าทำไมสมเด็จฮุนเซนเมื่อโค่นล้มกษัตริย์ได้แล้ว เหตุใดยังยกย่องให้เป็นประมุขแห่งรัฐ จึงเล่าให้ฟังว่านี่เป็นเรื่องที่สมเด็จฮุนเซนได้อธิบายและแนะนำให้ทักษิณว่าการล้มกษัตริย์ราชวงศ์ไม่จำเป็นต้องฆ่าแกงหรือจับติดคุก ในทางตรงกันข้ามควรเลี้ยงดูกษัตริย์ราชวงศ์ให้ดีที่สุด แต่ไม่ให้มีอำนาจ เหตุผลก็คือ หนึ่ง พวกที่ยังนิยมกษัตริย์ซึ่งมีอยู่ไม่น้อย จะได้ไม่ต้องออกมาต่อต้านจนกลายเป็นสงครามกลางเมือง สอง เมื่อกษัตริย์ไม่มีอำนาจ ไม่ได้คุมกองทัพ ก็เป็นเพียงประชาชนคนหนึ่งที่สิ้นฤทธิ์ ลูกหลานกษัตริย์ที่เหลืออยู่ก็เปรียบเสมือนเป็นตัวประกัน ยังยกตัวอย่างเจ้านโรดมรณฤทธิ์อดีตหัวหน้าพรรคฟุนซินเปกที่เคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกัมพูชาร่วมกับสมเด็จฮุนเซนและพยายามสถาปนาระบอบกษัตริย์ขึ้นมาใหม่แต่สุดท้ายสมเด็จฮุนเซนกุมตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและให้เจ้ารณฤทธิ์ไปเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร จนในที่สุดเจ้ารณฤทธิ์ต้องทรงลี้ภัยการเมืองในต่างประเทศโดยพำนักอยู่ในประเทศฝรั่งเศสหลังจากต้องคดีหมิ่นประมาทสมเด็จฮุนเซน เจ้านโรดมศรีหมุนีเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หลังการประกาศสละราชสมบัติของสมเด็จพระนโรดมศรีหนุขณะมีพระชนมายุ ห้าสิบเอ็ด พรรษา อาคมซิดนีย์เขียนเรื่องจริงหรือเรื่องแต่งก็ไม่อาจทราบได้ครับ แต่มีข้อเท็จจริงคืออาคมซิดนีย์เคยเป็น เอฟ ซี ของทักษิณมาก่อนเคยสนับสนุนเต็มเหนียวแต่สุดท้ายเลิกนับถือเพราะแนวทางไม่ hardcore พอ ไม่อาจตอบสนองกลุ่มที่หนีคดีไปต่างประเทศได้ ไม่ใช่อาคมซิดนีย์คนเดียวครับที่หวังพึ่งทักษิณว่าจะเปลี่ยนระบอบการปกครองได้ กลุ่มผู้ต้องหาคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่หนีไปต่างประเทศทั้งหมดก็คาดหวัง เมื่อผิดหวังทั้งหมดจึงหันไปเชียร์พรรคส้มแทน คาดหวังว่าพรรคส้มจะสานต่อแนวคิดล้มเจ้าได้ ครับ ถ้าเขาไม่ทะเลาะกันเราก็ไม่รู้ เหมือนทักษิณกับฮุนเซนนั่นแหละครับลากไส้กันเอง